ตามสไตล์แล้วฮุนเซนเป็นผู้นำแบบอัตตาธิปไตย นั่นก็คือเขามีอีโก้สูงมากนะครับเขาเน้นระบบคิดการตัดสินใจของเขาเนี่ยทุกคนจะต้องน้อมรับฟังคำสั่งอย่างเดียว แล้วเขาก็เป็นคนที่โชกโชนอยู่ในโลกการเมือง ปกครองประเทศกัมพูชามาประมาณราวๆ 40 ปี ภายใต้ระบอบอันแข็งแกร่งของเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เขาก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยนะครับอยู่ในสถานะเป็นบุคคลที่มีศักดิ์มีศรีนะครับเพราะว่ามีความแข็งแกร่งเป็นบุรุษเหล็กทางการเมืองฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าในมุมของฮุนเซนแล้วเขาก็ไม่ยอมเสียฟอร์มง่ายๆ ถึงแม้ว่าประเทศจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ทหารกัมพูชาจะเสียชีวิต กองทัพกัมพูชาจะเพลี่ยงพล้ำในหลายๆ ยุทธภูมิเนี่ยแต่ว่าคนอย่างฮุนเซนเขาจะไม่ยอมอะไรง่ายๆนะครับฉะนั้นถ้าอยากจะให้เขาหยุดยั้งพฤติกรรมตรงนี้ก็จะต้องทำลายกำลังรบหรือว่าฐานอำนาจของเขาให้เกิดความระส่ำระสายพอสมควร และที่สำคัญก็คือว่าต้องหาทาง landing ให้เขานะครับถ้าเขาอยากเจรจาเนี่ยก็ต้องมีอะไรที่แบบเขาไม่อายใครนะครับหรือว่ามันแบบ ไม่เจ็บตัวมากดูสง่างาม ซึ่งมันก็เหลือทางเลือกที่น้อยมากแล้วสำหรับฮุนเซนนะครับ